ก่อนเราจะได้ รับพรแยกย้ายกันไปรับประทานอาหาร เอออ่าก่อน หลังจากเราได้กล่าวถวายภัตตาหารกล่าวถวายเสนาสนะ เป็นกุฏิเป็นห้องน้ำผ่านไปก็ได้ได้ฟัง ธรรมเทศนาในจักน้อยเพราะมันได้ หูจักเกิดปัญญาความรู้ในการเฮาสร้างเฮาเฮ็ดเฮาทำ สร้างวัดว่าอาวาสสร้าง กุฏิวิหารก็ดีหรือว่า ให้ทานข้าวนำโภชนาอาหารก็ดีให้ทานทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเฮาทั้งหลายได้เฮ็ดได้ทำมาตลอด จนถึงปัจจุบันและก็จะทำต่อไปนี่ละ ให้หูเหตุหูผลที่ไปที่มาให้มี หูจักอานิสงส์ในการ สร้างน้ำทำบุญมันเป็นจังไดเฮาจังสิได้เฮ็ดเฮาสิได้เพิ่งพาอาศัย เออเป็นหยังจงได้เฮ็ดว่าซั่นฮะนินได้ฟังไปนำนะเพราะว่าการทำบุญทำทานเนี่ยเฮาก็ได้ทำมาประจำนั่นล่ะ แต่พ่อแต่แม่ปู่ย่าตายเฮาตายายเฮาก็เฮ็ดมาอยู่ประจำนั่นล่ะ ให้บุญศีลกินทานก็ดีนะแต่ว่าเถื่อก็บ่จักรายละเอียดบ่ได้ยินได้ฟัง เพิ่มเติมไปว่าแก่นสารหรือว่าอานิสงส์มันนำไปสู่จังใดมันไปไปจังใดมาจังใดเฮาจะรายละเอียดนะ เพราะฉะนั้นการแสดงธรรมการบรรยายธรรมสู่กันฟังเหตุให้เกิดสติเกิดปัญญาทั้งด้าน สร้างสมคุณอบรมคุณงามความดี เฮาจะได้เข้าใจบางเข้าใจแล้วมันก็สิบ่ประมาทบ่เป็นคนขีตนีเหนียวแน่นนะนะเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ มนุษย์ประเภทเดียวที่สร้างน้ำทำบุญได้บำเพ็ญกุศลนี่ล่ะเฮาควรจะได้เฮ็ดได้ทำเออให้มันเกิดไม่มีแก่เฮาทั้งหลายก่อนที่จากโลกนี้ไปลาโลกนี้ไปนี่ล่ะได้เฮ็ดจิตใจคนเฮาไม่เกิดหน้าที่ดีที่งามเข้ามามื้อนี้ล่ะมารวมกันถวายภัตตาหารของหวานของข้าว ผลไม้หลากใหม่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทั้งหลายแก่พระเจ้าประสงค์เหลือจากนั้นไปแจกแบ่งกันกินเนี่ยก็ถวายเสนาสนะอีกบาดนี้ เพื่อเป็นที่อาศัยของพระเจ้าประสงค์ที่มาในทิศทั้งสี่ทั้งแปดนี่ที่มาแล้วก็ดีบ่ได้มาก็ดี ให้เพิ่นเพิ่งพระอาศัยได้พักได้เศร้าจังซี่แล้วล่ะ บุญทั้งหลายเกิดเกิดขึ้นแก่หมู่เฮานี่ละนี่ล่ะมันจะเฮ็ดให้เฮาส่งไปสู่สวงสวรรค์ในพระสัมปรายภพ คันเฮาบ่เฮ็ดบ่สร้างบ่เกิดบ่มีเฮาก็ถูกได้เกิดขึ้นมาชาติหนึ่งนี่ก็ดี จิตใจคนเฮามันก็ได้หมกมุ่นแต่นำหาหาเงินหาทองหาข้าวหาของหาอยู่หากินเพื่อความอยู่รอดนะจิตสิมุ่งอยู่หั่นละ บานนี่เออสิ่งสิแปลงหน้าคือสัมปรายภพต่อไปเฮาก็บ่ค่อยได้คิดปานใดเด้ก็ค่อยได้คิดครับปานใดคิดว่าเอาให้จะได้เกิดขึ้นมาสิหางมีดีได้ก็ต้องขวนขวายไปจั่งซั้นละ บ่คิดว่าทางหน้าเฮาสิไปน่ะนะคือจิตตวิญญาณตายไปแล้วสิเพิ่งพาใส่หยังเฮาบ่ได้เฮ็ดได้ทำบ่ได้ปลูกบ่ได้สร้างเอาไว้ก็ซวยแห้งแต่ได้เกิดขึ้นมาแต่ละภพ ฉะนั้นการที่เฮามา ร่วมกันถวายเสนาสนะสิ่งที่ถวายภัตตาหารแก่พระเจ้าพระสงฆ์ เอ่อมื้อนี้นั่นแล้วจะเป็นอานิสงส์หลายบาทให้เฮาได้ระลึกถึงบุญตนนี้เป็นอารมณ์เอาไว้เพื่อให้ จะไปสู่สุคติภายภาคหน้าต่อไปนะหรือภาษาปัจจุบันนี่ก็มีสุคติใด สุคติภาคปัจจุบันก็มีสองอย่างสุคติกับหนึ่งหาความสุขทางกายกายคนเฮามันบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยบ่หนาวเออนี่ละมันบ่เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมีความสุขใดอโรคยาพระมาลาภาง การบ่มีโรคหรือว่าความบ่มีโรคนี่คือลาภอันประเสริฐก็แม่นเด้ตัวนี้ก็ดีนะอืมถ้ามีโรคแล้วทุกข์แห่งตัวเข้ามาแน่ก็ว่าเจ็บขาเพราะว่า เออเคยนั่งใส่บาตรดีๆตะหมอบตอบขาครูปีก็นั่งตะหมอบตอบขาบางคนตกปีนี้ ใครหน่อยนั่งบ่ได้เลยได้อาจารย์ว่าท่านขอโอกาสยืนเด้อเพราะว่าเนี่ย มันนั่งบ่ได้ปวดขานั่นแหละมันบ่เที่ยงสังขารตัวนั้นนะเออ มายืนบาบางคนก็นั่งเก้าอี้เอออ้าวตามสบายเด้อไม่ออกพอออกว่าซั่นอืมครูบาอาจารย์ก็บอกไปตอนนั้น สังขารมันบ่เที่ยงแท้แน่นอนเด้ เออมันเฒ่าไปละบานตายไปนักไปกว่านี้บานมันก็สิลุกบ่ได้เด้ล้มหมอนนอนเสื่อบานนี่จิตใจคนเฮานั่นติมันล้มนำบ่เป็นเด้มันนอนเสื่อนอนหมอนบ่เป็นดอกตัวนั้นนั่นจิตขนาดนอนหลับมันยังฝันไปเรื่อยๆเด้อย่างนี้ฝันจักไปเห็นหยังเห็นหยังโบยฝันดีแน่ฝันหายแน่ ฝันเห็นนั่นเห็นนี่แน่ก็เลยบ่งบอกว่าจิตมันบ่หลับนำนั่นน่ะมันหลับบ่เป็นตัวนี้ล่ะตัวที่พาไปสู่สุคติทนาถ้ามีบุญเด้ ถ้าบ่มีก็ไปต้นนรกที่ละบานจึงได้แต่เฮ็ดแต่สร้างบานแต่ละวัดแต่ละว่าเพิ่นมีบุญมีงานคือมื้อนี้แล้วเฮาได้มา บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอยู่วัด ภูหมาจอกเว้าซะเนาะบอกซื่อๆว่ายังบ่ได้เขียนป้ายดอกนะแต่สิเป็นหยังเราบ่จักอืม
ครับ
เออก็สิว่าตัวพระอยู่เนาะเออแต่วัดนะที่พักสงฆ์ก็ว่า เออวัดภูหมาจอกว่าใช่แม่นเนาะแต่ว่าวัดทำเกิงก็สิบ่มีผู้รู้จักอีกแล้วเนาะ
ครับ
คันว่าภูหมาจอกรู้จักวัดแถวนี้แม่นบ่
ครับ
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
เออเขียนไว้เลยวัดภูหมาจอกทางเข้ามานะจังสิบ่หลงยินบ่พอไม่ออกเฮา เออผู้หลงก็แต่เพิ่นถือว่าได้สร้างใหม่ๆแต่ว่าต่อไปก็บ่หลงดอกเที่ยวไปเที่ยวมาเอาป้ายออกก็บ่หลงได้บาดนี้ใหม่ๆนี่ต้องการในใจหน่อยเด้ยินบ่แฮซอกแซกแนวนี้ นั่นล่ะเป็นสถานที่วิเวกบ้านเนี่ยครูบาอาจารย์หาสถานที่วิเวกใดมันเหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนาเหมาะแก่การหลีกเล่น ในการเออเจริญสมาธิไปก็หาอยู่ไปแล้วไปก็เบายังดอกมันไปอยู่ภาวนาแปลงสิละเออเพื่อว่าคนหาโมกขธรรมนี่ละเพื่อจะไปทางนาเอาญาติโยมคนเราทั้งหลายกายใส่พระเจ้าประสงค์เป็นหน้าบุญบันได้เฮ็ดได้ทำน้ำเพิ่นนั่นแหล้วได้สงเคราะห์อนุเคราะห์ปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่เมียงไหนก็หนึ่ง จีวรนี่แหละจีวรสบงครูบาอาจารย์เพิ่นคุ้มเพิ่นนงเพิ่นห่มอยู่เสร็จแล้วมีผ้าพัดเปลี่ยน ผ้าเช็ดโตแมนเบิดและผ้าอาบน้ำฝนนี่แหละที่เฮาได้ถวายเพิ่นไปนี่อาศัยจากญาติโยมได้จีวรแล้วกันต่อไปบิณฑบาตจังซี่แล้วคือจะไหว้ไปหันแล้วภัตตาหาร ของหวานของข้าวแหละหรือวันธรรมดาตื่นขึ้นเพิ่นก็ไปบิณฑบาตนำหมู่เฮานั่นล่ะ นั่นแล้วบิณฑบาตเสนาสนะนี่แหละคือเฮาจะไหว้กุฏิว่าหั่นนี่ กุฏิวิหารน่ะเป็นที่วิทยาศัยเลยเวชจากกุฏิก็คือห้องน้ำก็ได้ถวายไปเอาดีได้ไปได้สร้างห้องน้ำนี่ก็โอ้ยเพิ่นว่า เกิดสันนาบ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้บ่หนาวอะไรสงมันเป็นหม่องปล่อยถูกเด้ ห้องน้ำสำคัญเด้สิบ่บอกยินบ่โดยกับป้าก็ได้ตัวก็ว่าก็ได้ยื่นแล้วก็สลองเจ้าอยู่นี่บางที่ระบาดเนี่ยยามมัน ปวดหนักปวดเบาเนี่ยผู้ใส่ห้องแมนอยู่มันของไม่ออกแล้วจำเป็นแห่งได้ยินบ่ ผู้ใส่ห้องก็ว่มผลมันก็บ่เข้าห้องน้ำดอกว่าอะไรก็ดีนะสะดวกสบายได้ปล่อยทุกข์ปล่อยยากอันนี้สงแห่งได้ปล่อยได้เฮ็ดได้สร้างได้ทำได้เกิดศาสนาบ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้บ่หนาวเพราะว่าสันตัว นอกจากเลยโอ้เท่านี้ดีใจแห่งเนาะ เอาอีกเลยจักสิบห้อง <laughs> เออ นั่นแล้ว เอาสร้างเฮ็ดไปนั่นเออบานนี่ฮะก็เลยถึงบุญที่ละบานจิตคนเฮาตัวตายบ่เป็นตัวรับบ่เป็นนั่นละ ตัวมันทวงน้ำบ่ไหล โยนเข้าไฟบ่ไหม้เด้เพิ่นนี่อาศัยอริยทรัพย์ตัวนี้ที่ได้เฮ็ดให้ลงไปหนึ่งเสนาสนะก็ดีห้องน้ำของในก็ดีถวายภัตตาหารก็ดี ถวายที่สร้างวัดหมู่นี้แล้วอืมพอได้มีศรัทธาอยู่แถวตีนเขานี่อยากเพิ่มก็เพิ่มเด้อบ่มันเทเอาดินได้ก็ไว้ฟังซื่อๆมีศรัทธาก็แบ่งได้จักไรสองไรว่ามีก็แล้วอาจารย์เล็กก็อยู่ทั้งผู้นี่ล่ะอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็ง่ายๆดอกอ้าวอยู่ไสก็สร้างกาใส่หมู่เฮาเด้บ้านเพิ่นก็อาศัยเฮาล่ะพระสงฆ์องค์เณรไปใส่กาใส่โยมเนี่ย อาศัยโยมเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาเฮ็ด เฮ็ด ให้หน้าบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้า บ่ได้หาใส่ไว้สิมองได้บ่เป็นงานของเพิ่นบาดก็ใส่เฮาไปก็บำเพ็ญเจริญ ศีลภาวนาเพิ่นนี่ละบาดนี่ให้เกิดให้มีแก่จิตแก่ใจเพิ่นมันสงบเฮาทำบุญเพิ่นมันก็ได้บุญหลายเป็นน้ำบุญบาดนี่ล่ะก็ดึงเฮาขึ้นจากนรกที่ละบาดนี่เฮาก็ได้เฮ็ดบุญนำเพิ่นบาดใส่บาตรใส่ปกมาจังหันวันสอดนี่แล้วเป็นอริยทรัพย์ไปสู่จิตใจนี่เป็นงานของใจอยู่ของจิตวิญญาณอยู่ได้เพียงออกหัวเฮาอันนี้บ่งานอยู่คู่มือมันมันงานมันอยู่บ่ดนใดบ่พอร้อยปีไผว่าพอร้อยปีอยู่ไปเฮ็ดหลังบ่ใหญ่ไผก็ดีแต่ละงามๆบ่จักส่งสเปนบ่จักส่งไทยบ่จักเถิมไม้แงนคู่มือนี่ เพิ่นว่าส่งโมเดิร์นนั่นมันหยังเพิ่นนะว่าก็บังไม้แงนบ้านเฮานั่นล่ะเออเสิร์ฟไม้แงนพ่อแม่ว่าเอิ้นนะมันเป็นเมียแต่แต่ไล่ของเฮาตัวหันนั่นพวกฝรั่งมันมาเฮ็ด เป็นของเขาเป็นภาษาเขาว่าโมเดิร์นว่าได้หยังเราบ่จักเขาภาษาละภาษาอังกฤษเขาบ่ได้เรียนนะเขาพาว่าก็ว่าของเขาจักถือบ่ถืออืมเป็นบ่ถือก็เติมข่อยแน่ว่า นั่นแล้วก็เสือไม้แงนนะครับแล้วหั่น จักส่งแล้วในร่างอยู่ก็มันได้บ่โดนเด้หั่นบ่พอร้อยปีเด้ตัวนี้สิว่าสิอยู่โดนบานตัวเฮานั่งฟังเทศตัวเฮามาให้ท่านตัวเฮามาถวาย เสนาสนะนี่แล้วสมันสิได้อยู่ดนนะมันสิได้อาศัยมันไปทางหน้าบานนี่อยู่น้ำมันโดนโดนบานนี่ร้อยปีบ่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ตายไปซ้ำร้อยปีบ่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ยังอยู่โลกวิญญาณอยู่หันละขันวิญญาณนั่นต้นดวงนั่นมันสั่งบุญไว้หลายมันก็ไปสู่สวงสวรรค์ เป็นเทวบุตรเป็นเทวดาหรือมีสมาธิในไปสู่พรหมก็แล้วแต่ขันว่ามันถึงปณิพานว่านั่นแล้วขันมันบ่มีบุญบานมีบาปก็ไปสู่นรกแต่ทุกแสนสาหัสบานจะว่าแต่บอกสู่กันว่าว่าเป็นหยังคือจังใส่ได้สั่งน้ำทำบุญย่ำบุญย่ำงานครูบาอาจารย์จัดถวายนั่นถวายนี่ไอ้โยมญาติโยมมาทำบุญ กับประโยชน์แก่เฮาเด้บานประโยชน์แก่เฮาได้เฮาถวายเพิ่นนั่นล่ะให้เพิ่นได้ครบได้ฉันได้นุ่งได้ห่มได้พึ่งผ้าอาศัย บุญทั้งหลายก็ไหลไปสู่หมู่เฮาบานนั่นล่ะ เฮาจะมีความสุขความเจริญพบได้สัตว์ใดคือบ่ทุกข์บ่ยากบ่อดบ่ยาก สามีชีวิตอยู่นี่แล้วทั้งหนักเฮานี่ละต่อไปนี่ละก็บ่พอร้อยปีนับแต่เมื่อเกิดจนมื้อนี้ก็บ่ถึงร้อยปีจะได้ก็บ่ถึงร้อยปี เอาเวลาอันน้อยนิดนี่ล่ะบำเพ็ญกุศลไว้หลายๆเด้อเฮาแถวนี้มันดีเด้ครูบาอาจารย์มาอยู่วัดได้หลายสว่าบ่ดีเด้ มันก็ดีตัวเฮาได้สร้างน้ำทำบุญนำเพิ่นนั่นแหละใส่บาตรใส่ภพให้เพิ่นนั่นแหล้วบุญก็ได้ของเฮาคู่มือคู่มือมันแท้ถวายกุฏิวิหารไผได้ร่วมสร้างอยู่นี่โอ้ยนอนหลับก็ได้บุญตื่นก็ได้บุญได้หันนั่นย่างอยู่ก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้เด้นี่กุฏิจะบ่บอก มันอย่างให้สร้างได้ก็เว้าอานิสงส์ ผู้มีศรัทธาก็สร้างผู้บ่เชื่อก็บ่สร้างก็แล้วแต่แล้วตายไปต้นนรกก็ตกไฟตกมันนะพอกนอแม่นบ่อืมแมวไฟบังเอ้อไฟบังเนี่ยเอาดีได้เรานั่นไกลไปได้ก็นำไปนั่นแล้วล่ะ ไปพวกนี้บ่ตกนรกได้ตายไปสู่สุคติแล้วปัจจุบันก็สุคติเด้บ่ว่าตายไปไปสวรรค์บ่แม่นไปแต่เยอะนี่แล้วเฮาได้เฮ็ดบุญได้เย็นเฮาเลยถึงเป็นเฮาก็จะดีใจตัวละ เรียกไปใหญ่ได้ขึ้นอยู่บ่โอ้ยอาหารหวานข้าวอยู่นี่ยานพากินเบิดเด้ได้ขึ้นอยู่บ่ไม่ออกทั้งหมดเนอะ เออครูคือสิบ่ได้กำขึ้นเมืองจะได้ขึ้นได้ยินบ่เพราะว่าจะบ่ขึ้นดอกก็เดาไปซื้อดอกหามีผู้ขึ้น เออเพิ่นเอาบ่ได้ก็แล้วเด้อหาเพิ่นไปแล้วขวมหมอปึ๊บปึ๊บจะไปปล่อยน้ำกลนได้ให้ซาทุน้ำกลนเด้อยินบ่สาธุกูได้บุญหลายกูไม่กินงานดอกว่าจะไม่ดีใจว่าจะเด้อจะไปเขียนเมื่อได้บุญแม่นจักเถื่อดอกบุญผู้ไม้จะออกแต่ว่าพระกินปุ๊บยังก็ได้แต่ว่าเนาะ เราไปหน่วยบ่ได้บุญได้อย่างนั้นแต่เกิดว่าเพิ่นงุ่มหมอว่าบึบบึบบึบหมอย่างได้ยินบ่ อืมพวกเราคนเคยมีเด้เขาบอกว่าหมู่เจ้าเด้ขอประสบการณ์หลายขอบวชมาดนเนาะ ไปบังหมองมาถวายอาหารพระก็มีเด้จะใส่ดอกก็บอกซื้อออกแสงออกทินออกฐานเพิ่นดอกน่ะนะเออก็มีแต่นี้ดอก พระยิบใส่ได้ก็แนมนำมาเท่านี้ละยานเบิดพ่อตัวก็ขึ้นว่าอย่างนะ ยิบเพิ่นก็เลี้ยวนำมาเนี่ยว่ามันก็ยังเลี้ยวลงไปเอาลงกันเลยนี่เอาไปเอาเลี้ยวนำอีกเย็นนี่ แถวนี้บ่เป็นดอกเนาะ อืมเขาบอกทางอื่นได้ยังนี่ เลี้ยวนำคืออย่างมันเบิดนะโอ้ยผู้ข่าวบอกว่าดอกก็จะได้ขึ้นนะพอไปแล้วมองเห็นมาแล้วมองเด้นี่มาไว้บังไฟบังเป็นอยู่บ่ <laughs> นั่นแหละคือว่ามาจังหันจังไดอย่างเบิดก่อนนี่ว่าของมีปัญญาดอกคนบอกเบิดก่อนดอกเอาซ้ำอิ่มน่ะไปก็ดี อาหารบักหลายไก่เดี๋ยวเบิดนั่นละเอาซ้ำพออยู่ได้ยินบ่ ลาบานบุญนั่นก็ไปสู่หมู่เฮาได้นั่นแหละมันได้จากตัวนี้ผ่านน้องทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายในของคนเฮานี่ล่ะมันจังสิอยู่เย็นเป็นสุขสัตว์ปัจจุบันก็บ่ทุกข์ได้สบ่บอกยังบ่เลิกถึงก็สบายใจหลายจิตคนเฮาบ่ได้มีที่เพิ่ง ที่เพิ่งผ้าอาศัยประเทือล่างเฮาทั้งเฒ่าแก่ไปแล้วว่าได้รับทุกขเวทนาจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆทนบ่ไหวบานนี่ มันสิสลายได้มันสิไปสู่อันธรรมชาติคือดินหนังไฟลมนี่เด้ใจคนเฮามันอยู่บ่ได้เด้อบานสิไปทางหน้าเอาตัวนี้นี่เป็นหมู่เป็นพวกเอาบุญกุศลเป็นพวกเป็นหมู่ เป็นเงาเป็นซ่านไผได้สร้างไว้จังซี่แล้วนี่วิมานนี่เลยหลังนี่บ่งามไปได้ดอกกุฏิบ่แล้วก็ดีแต่ว่าไม่เป็นวิมานอยู่สวรรค์มันงามทีเดียวบานงามกว่านี้หลายเท่าเลยเห็นบ่ว่ามันสิมาใหม่อยู่ค่าตีลูกกงซ้ำนี่เด้บ่มันเป็นแนวอื่นมันเป็นของทิพย์งามกว่านี้ ถ้าพระได้สร้างผู้ใดบ่ได้สร้างกสาธุการนำคือมื้อนี้ละ อืมเพิ่นกล่าวถวายไปวางหันในกสาธุนำว่าปัตตานุโมทนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาก็ได้เด้ตัวนี้ก็ดีนะเขาพระได้สร้างนำจะได้บุญบ่ได้จะมามื้อนี้สาธุนำเด้อนี่สาธุนำเพิ่นเด้อเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำให้ผู้ขาได้บุญนำก็ได้เด้อน่ะบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา นี่บ่นั่นแล้ว นั่นบ้านนี่จิตใจของเรามันก็มีที่เบิ่งเดียใส่บ้านโอ้ยสู่สวรรค์งามกูนี่แล้วเอ้าผู้ใดมีศรัทธาก็มาสร้างต่อเว้าสู่ฟังได้บ่ได้บังคับได้บ่เออเว้าเหตุเว้าผลเว้าอานิสงส์ที่เฮาได้ทำมานั่นล่ะผู้ใดได้เฮ็ดมาแล้วแต่หลายปีจะนึกย้อนหลังโอ้ผู้ถากก็ได้สร้างอยู่หันตัวหลังนึงอยู่นี่หลังนึงตัวก็ดีใจเด้นั่นแหละเป็นดีมากโดนบานอยู่บ่มันร้อยปีเดือนหลายหมื่นปีอยู่พุ่นเด้เออมาดูเขาเฮ็ดงานว่าซั่นโอ้หมู่เจ้าเฮ็ดหลังงานผู้มือใหม่บ่มันก็บ่ไปหลังกี่หลายบ่ได้เด้หลังหน่อยก็งามหลังใหญ่ก็งาม เฮ็ดอยู่นั่นล่ะเฮ็ดตัวนั้นนั่นน่ะก็ได้อยู่อีหลี ได้อยู่ได้เพิ่งได้อาศัยนั่นล่ะนี่คือฟ้าคือฝนเครื่องสิก็สบาย เออหางบ่อยู่บ่ดนที่ล่ะมันสมเฮ็ดบักยากหนึ่งนะเสื้อเสียหางกันมาได้สื่อวัตถุ เออวัสดุมาเฮ็ดก็จะมันยากสมเฮ็ดยากน่ะใส่ ตาสิอยู่จักห้าร้อยปีเนาะไม่ออกเนาะ จังได้อยู่ใครเดียวได้จากมันไปสร้างตัวนี้ไปน้ำต้นเดียวใส่ต้นโดนนี่บุญนี่ละนี่ มาถวายเจ้าตอนนั้นมันถึกแล้วนะไปต้นดีสิอยู่ไปหลายพันปีบาทเฮ็ดตัวนี้ไปน้ำเด้อในหลักการเทศน์ฟังมันรู้จักอานิสงส์เฮาได้เฮ็ดได้ทำมานะเป็นหยังเพิ่นก็จะจัดงานดูเด้อปัจจุบันนอกจากงานนั้นงานนี้มันก็บ่ดูว่าได้ดอกตั้งแต่คนมีศรัทธาก็ว่าดูเด้ปีนึงก็ได้เทื่อเพราะว่า ผู้ว่าก็มีเด้อว่าแต่ผู้มีศรัทธามันก็บ่ว่าเด้อว่าบ่จักว่าเป็นอาหารจิตเป็นอาหารใจเป็นอาหารวิญญาณที่ไปสู่สัพพยภพยินบ่ ตัวนี้ละ จะไปอยู่ดนว่าอยู่ดนบานบ่มันสิอยู่มื้อนึงมื้อเดียวเด้นี่เฮาว่าเฮาอยู่โลกมนุษย์ก็ว่ามันดนเติบมันบ่ดนใดพอร้อยปีก็ไปแล้วบานนี่สร้างงานทั้งในไปนำถูกแล้วมื้อนี้ยินบ่ เออเพิ่นอยู่นี่เพิ่นภาวนาอ้าวมีโอกาสเพิ่นเฮ็ดหยังก็มาซอยเพิ่น เฮ็ดเอาเฮาเด้บ่แม่นเฮ็ดให้เพิ่นนี่เพิ่นก็ได้อยู่ซื่อว่าเพิ่นจะได้บุญไปสู่สวรรค์และนิพพานเพิ่นปฏิบัติในได้พวกนี้ต้องสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิเจริญภาวนา พิจารณาเกิดแก่เจ็บตายวิปัสสนาอนิจจังทุกขังอนัตตาบุญใดเพิ่นจะได้ไปบ้านหมู่เฮามันได้ เฮ็ดให้เฮาบ่แม่นเฮ็ดให้เพิ่นเด้เพิ่นจะโอ้ยอยากนำพระเด้ไปอยู่ไสก็ได้เพราะว่าเอ้ยกูบ่ได้เศร้าผู้ว่ามันพยบังเขาว่าดอก ผู้อื่นก็จะบ่ว่าดอกว่าแต่ว่าหามีผู้ว่าเขาก็เตะพาหมากไปสละหามันถือนะพอถือแล้วก็แล้วยินบ่ นั่นแล้ว เฮ็ดซ้ำนี่ละบานนี่คุ้มค่าหลายโอ้อยู่เมืองมนุษย์แค่บ่พอร้อยปีเท่าใด อริยทรัพย์ใดวิมานสู่สวรรค์เป็นพันๆปีโอ้มันคุ้มค่านี่ล่ะเกิดเป็นมนุษย์คุณค่ามันอยู่นี่เด้ยินบ่ เออค่าของคนเกิดผลอยู่งานงานทางด้านทางนอกหาเงินหาทองก็แม่นงานทางในนี่ที่คนเผลอแห่งบานงานอริยทรัพย์นี่ บ่ได้เฮ็ดได้ง่ายเด้อืมบางวัดวาสนาพอสิอาราธนาศีลก็สิ่งยากเกินโอ้ยเพิ่นย่านย่านพลคนนะโอ้ยขน่อยบ่กล้าไป เป็นโคศกดอกเพิ่นว่าญาติเพิ่นใส่พวกเอาก็ใส่แต่มองใส่ได้บุญก็ยังไปยานอยู่นะเกิดบุญนั่นบุญนี่เจ้าก็หน่อยไปนำมาจะอยู่บ้านแนวว่าอยู่เออเป็นผู้นำเป็นผู้ภาวะพายังเพิ่นได้ใส่บ่ไปหัดดอกหัดก็ได้อยู่ เป็นผู้นำพระราชศีลหรือว่ารัตนธรรมผู้ผู้ก้าวสังฆทานก็บ่ได้ดอก อย่างบ่ได้เศร้าสิเพิ่นยังว่าบ่เจ้าว่าที่เพิ่งอันมั่นคงตนนั้นบ่จะเฮ็ดนะ อืมปัญหาโรงพยาบาลว่าซั่นคืออยากชนะแท้ ลงนายกว่าซั่นโอ้ยอยากชนะ เจ้าแพ้เขาอย่างอย่างอันนี้สงสัยก่อนบ่เคยซักซ้วนคนสั่งน้ำทำบุญบ่เคยซักซ้วนคนสั่งประโยชน์แก่สาธารณะบริวารนี่บาดนี้บริวารนี่แล้วเขาก็บ่กล้าให้บาดซุ่มนั่นเห็นเบยเจ้าโอ้ยบ่ดอกเว้ยเพราะว่า ไปยังผู้ใดเขาลงใดหลายแล้วสายก่อนเขาเป็นผู้นำคนนะเป็นผู้นำคนภาวะสังฆทานภาวะรัตนศีลรัตนธรรม ผ้ากล่าวถวายภัตตาหารคือจังพอเตี่ยพระอ่อนหันแล้วนี่แล้วเป็นผู้นำเขานี่เออไปเกิดศาสนาด้วยเขากาโลดแล้วปั๊บโลดได้ยินบ่ มันโรเรนได้นี่ไปสโรงพยาบาลว่าทำมีแท้นี่ว่า มันอะไรสมมตินี่เบิดแล้วบางคนที่บอกเอาไว้ว่าซั่นเบิดจะเท่าไรก็บ่ได้นั่นแล้วมันขี้ที่แต่ศาสตร์ก่อนบ่จัก อืมอาราธนาศีลก็ย่านแต่เป็นแต่เป็นทายกค่อยตั้งเป็นทายกวัดก็ย่านย่านอย่างนี้ แจ้เพิ่นย่านอิหยังบ่กินเหล้าเมายาบ่ย่านบานนี่ บางหม่องบางบอนเด้บ่ได้ว่าอยู่นี่เด้อืม หาพุทธภาวะบ่มีบ่ภาวะบ่มีโอ้ยตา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 ยบางวัดก็หลายเด้ว่ามันบ่เป็นบางหม่องเด้ บางหม่องเอิดเอิดอีหลีแล้วนั่นมองจะได้บนบ่ได้เฮ็ดบ้านบัดหาไปพูนไปเว้าพื้นกัน บอกปืนท่านขวัญกันอยู่ผุนไป ตั้งวงกินเหล้า ตั้งวงยังนะแท้ยังตัวยังติดโควิดเปิดพืชเปิดพืชบอกน้ำผมบ่เบิ่งในหมองหันนะเออปัดบ่ไปหยังตัวนั้นบ้านนี่นั่นแหละจะว่าสู้กันฟังมื้อนี้ล่ะพอจะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นบ่สั่งบ่สอนบ่เว้าให้ฟังหยังก็ดี ก็ว่าอยู่ฟังนั่นแหละเพราะหมู่เจ้าก็สงเคราะห์พระเจ้าประสงค์เนาะวัดว่าอาวาสแต่ละบ้านแต่ละเมืองอยู่ใดก็หมู่เฮาจะอุ้มสู้แต่มันสิอยู่ได้ ก็ลองมาใส่บาตรเพิ่นเมืองตี้นี่จานเล็กลงเป็นบินมุงนี่บ่ใส่พอสองมือแล้วก็เพ่นท่านแล้วไปแล้วบาดนี่ นี่จะผู้มาจากจอกไปอยู่ผู้มาหยังบ่นี่ เออมองไม่พุ่นแล้วเนาะมองได้เขาได้ใส่ให้บ่ออกหน้าวัดกับหลังวัดได้ของหมดนี่บ่ ไปบ่สั่งสอนแม่นี่บ่พอสามมือดอกนี่อ้าวคือบ่ใส่อ้าวคือบ่ใส่รถแล้ว บ่เลยเสียดายได้กุฏิหลังซ้ำนี่ไปได้ข่อยก็ไปข่อยนั่น เออบ้านนั้นว่าบ้านคู่มือเฮ้ยว่ามันจะเริ่มอยู่โมนี่อยู่ใดกับเฮานั่นล่ะพักกันซอยกัน อุ้มสู้ก็คือให้ปัจจัยสี่บาปัจจัยสี่แถไปก็เป็นบุญเป็นเป็นบุญเกื้อกูลหมู่เฮาให้อยู่มีความสุขความเจริญทั้งโลกนี้และโลกหน้านั่นแล้ว หรือโลกพระนิพพานก็มีบุญเป็นฐานตอนก่อนพุทธเจ้าสร้างบารมีเป็นโพธิสัตว์เพื่อกับสร้างบุญเป็นพื้นฐานก่อนนี่แล้วแต่ว่าเพิ่นก็ได้ฟังเทศน์คู่ภพได้ สร้างบุญแล้วมันก็พบสัตบุรุษเพิ่นก็ได้ฟังเทศน์ในเมื่อพุทธแล้วเสือบางเมื่อสายก็เกิดพอพระเจ้าองค์นั้นองค์นี้เพิ่นก็ได้ฟังเทศน์ออกบวชนำลังเทื่อก็เกิดพอช่วงว่างจากศาสนาก็ได้ทำบุญพระปัจเจกผู้ใดได้ใส่บาตรใส่ภพได้อุปถัมภ์ปธรรมเพิ่นจังซี่นะนั่นแล้วเจ้าปัญญาเพิ่นหลายหลายบัดเจ้าว่าหมู่เฮาทั้งหลายทำบุญน่ะมันมีอยู่ประจำอยู่แล้วนี่บานกุศลคือทางด้านปัญญาเฮาบ่ค่อยได้ยินได้ฟัง ฉะนั้นว่ามีบุญในโอกาสเฮาได้มาร่วมกันก็เพิ่นก็เว้าสู่ฟังอะไรเฮาฮู้จักสีแดงแสดงเหตุผลในการกระทำคนเฮาลงไปในมื้อนี้นะเออสร้างหน้าทำบุญสงส่งไปจะได้จะได้เฮาลองมาเบิ่งเฮาว่าเออ สังขารร่างกายอันนี้มันก็เป็นเฮือนอยู่ชั่วคราวตอนนั้นละบาดนี้เฮาความเฮาละมันนั่งบ่ฟังความเฮาดอก เลี้ยงดีเบิดนั่นละอยากหยังก็ป้อนใส่ปากป้อนใส่ ลิ้นเฮานั่นละได้กินได้แซ่บแล้วมันบ่ฟังเซลใส่ฟังเฮาดอกบ่สิเป็นก็เป็น โรคโควิดมีผู้อยากเป็นอยู่บ่อยู่นี่มีผู้เป็นเศร้ามาแล้วบ่นี่ไผเป็นโควิดเศร้ามายกมือขึ้น ฮะ หลายอยู่บ่ ยกขึ้นบ่หลายๆนั่น ที่เป็นเศร้าแล้วนั่นเด้บ้านแถวๆนี่ว่าเออ อยากเป็นอยู่บ่ล่ะหั่นน่ะมันบ่อยากเป็นมันก็เป็นก็เป็นนั่นแหละก็จะวันบ่เที่ยงได้แน่นอนนั่นแหล้ว อืมมันยังไข้ได้เป็นโรคปัวเศร้าว่าเบิ่งตอนนี้มันก็บ่เตือนเฮาละล่ะว่าเฮาสักวันหนึ่งมันจะเป็นโรคบักบัวบ่เศร้าอยู่นะในเราฟ้าค้นคว้าเอาไว้จังซี่แล้ว เฝ้าบำเพ็ญกุศลไว้จังซี่แล้วแบ่งเวลาเพิ่นบ่ได้มาคู่มือดอกก็สิเฮ็ดแน่คู่มือแน่แต่ส่วนกำลังสร้างใหม่คือผู้ไม้จอกนี่ล่ะนี่ กำลังสร้างใหม่อาจสิยากแน่แล้วมันมีหม่องอยู่ พ่อไม่ออกอาจจะได้มาคู่มืออยู่ มีจังซี่แล้วก็พักซะก่อนบาดเย็นบ่เฮ็ดให้เฮ็ดผู้เฮ็ดหยังไปซะก่อนแล้วบาดนี่โอกาสก็จังมาวันพระวันเพ็ญก็ ก็สิมาจำศีลก็สิยากแล้วมันมีหม่องพักต่อไปจะเฮ็ดหม่องพักมีออกเฮาน่ะมาหาอย่ามาบำเพ็ญน้ำเพิ่น วันโกนหาอย่ามาละวันพระหาอย่ามาเว้นยินบ่ ก็ได้มาบาดนี่ เออจะไปตีเด้บ่สิไปตีนั่นตีนี่โอ้ย ไปตั้งบางหม่องก็มีเด้ มันคอยพอคอยก็ได้ยินมาหลายนะบ่แม่นหยังดอกเว้าสู่กันฟังนั่นนะ มาสร้างหยังอยู่นี่อยู่นี่วัดอยู่นี่ท่วมทำบุญบ่ว่าอยู่ทางอื่นเด้คอยเจอมาแล้วนะ ทำไปได้อยู่นี่สร้างหยังก็ได้คืออันมีเท่านึงว่าแต่ก็มีบ่หลายเด้แต่ละบ้านมีผู้นึงหาละเว้านะมันก็มีนะ แต่ว่าก็บอกสู่กันฟังว่า สร้างมันสิทำบันไดอยู่ที่วัดก็ได้หยังเอาก็หลายวัดเจ้าเฮ็ดหน้าหลายพันก็ได้เข้าหลายบ่แม่นบ่จะไปปลูกมันไร่เดียวบางทีก็ได้ซ้ำไร่เดียวกับข้าวปลูกสิบไร่นั่นแม่บ่ให้ฟัง ปลูกสิบไร่ได้หลายกว่าเด้เนาะ อ้าวทำบุญเนี่ยเฮาสร้างวัดนั่นแน่สร้างวัดนี่แน่ก็สร้างไปนั่น สะล่มสะล่าอ้าวมื้อนึงวัดนี่เพิ่นก็ได้สวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิวันไหนสวดมนต์ทำวัดเฮ็ดพร้อมกันบุญเกิดขึ้นพร้อมกันบัดนี้ด้วยฝีมือแรงงานของเฮาแรงกายเฮานะเฮ็ดนั่นนะ เกิดขึ้นพร้อมกันกับแห้งตัวอานิสงส์บานยิ่งบอกพ่อใหญ่ เถาหน้าติดผู้นี่ไหม บ่ถวายบ่อยู่หั่นนะ งานคนนั่งกินเขาว่าหันไหมให้แซ่บยังเนาะ <laughs> บอกปากนะว่าอืม เออเป็นดินนะนะมีเอกสารสิทธิ์นะนะอืม บอกไปสละหาอยู่วิสถาว่า นั่นแล้วมันเฮ็ดได้ง่ายเลยก็เฮ็ดได้ได้พูดหลายหลายนั่นแหละจะเฮาได้มามื้อนี้รวมกันนี่แล้วรวมแรงรวมใจสามัคคีสมาทนังตะโพสุโคนแล้ว ความสมัครสมาสามัคคีนำมาความสูเกี่ยวเข้ามาสิ่งนี้คนหลายคนได้แรงเอามาว่าแจ็คอย่างเงี้ยนะกระติบเขาขึ้นหลายเลยพุ่นโอ้ยว่าแจ็คเขางานจะให้หมอคนหลายคนนี่แม่งไว้บัง นั่นแล้วเฮ็ดก็ที่ในคนหลายคนบ้านเนี่ยนะ มันสามัคคีกันเนี่ยมันก็เกิดความสุขขึ้นมาสำหรับบานนี่เออเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาโอ้ยบุญไหลไปสู่เฮาแล้วหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขเดินยืนเดินนั่งนอนมีบุญเกิดตลอดเวลานี่เด้อยิ่งบ่ไม่ออกยิ่งบ่หู <laughs> ว่าแต่ว่าเรานั่งอยู่ผีพอได้ยินแน่อาจารย์นะแต่ว่าจักบ่หยังมาสบา บ่ไก่บ่ไก่ไก่เป็นกระขามไปผมน่าจะบ่ได้ยินสำนี้เนาะ นั่นละจำมาเป็นการบ้านเด้อเตือนเจ้าของนั่นละเกิดขึ้นมาแต่ละมือแต่ละเว้นโมเนบ่รอดเฮาอาศัยโซข้าวโลกกับโลกมนุษย์ไปดอก เขาว่าเป็นโลกมนุษย์แต่ว่าเราไม่ได้อยู่นานนะอ้าวฝนกับพ่อฝนบานเนาะอ้าวจังสิแล้วสิที่หลาบานฝนตกมาบ่มีเต็นเจ้าก็บ่ได้อยู่เลยอืมคันมีโรงขั้วใหญ่แห้งสิดีที่อย่างนี้จะว่าบุญมันได้หลายอย่างที่ร่องจะหน้าตาฝนมาอย่างนี้ถูกได้หันนั่นแม่นบ่ อ่าขันนั่งอยู่มันก็สบายเลยเพราะว่าสั่งเสนาสนะสลมสลากุดดำบอกอสลาได้บุญหลายแล้วรอมุเตจะนั่งตาฝนได้ยันจ้างก็บ่ฟังเทศข่อยนี้ไปเบิดอะไรอย่างนี้ อืมแต่แม่นบ่มีเต็นบ่จะลูกนี้ได้นี่ขอเทศก็บ่สนใจได้อย่างนี้ คำว่าสลาจะลางสินะบื้นไปหุ่นแล้วอย่างนี้โอ้ยพอเทศผู้เดียว อืมเทศนี่ก็ไม่ฟังตัวแล้วเนาะอ้าวฝนมาละบานโอเคนี่เนาะ ท้ายที่สุดก็ขออำนวยพรทุกคนเออมาได้มาร่วมบุญนี้จงเป็นพระบุญทั้งหลายจะเป็นปัจจัยได้คุ้มครองปกปักรักษาให้ทุกคนนั่นล่ะหายจากเคราะห์จากโศกจากโรคจากภัยมีความสุขความเจริญ จนถึงมรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่านเถิด